ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่หนุ่ม
วันนี้วันอาทิตย์น้องมิสลาฮะ
ใช่คงวันอาทิตย์ทั้งวันเลยค่ะ
มีงานหนึ่งนะ <laughs> คืออย่างนี้ฮะกำลังจะบอกว่าเมื่อวันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องการเดินทางไปท่องเที่ยวกระบี่
<chuckles> ว่า อือฮึ
แต่ว่าบังเอิญว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน
ค่ะ
เขาเรียกว่างานเที่ยวเมืองไทยสบายกระเป๋าครั้งที่ 4 โดยผู้ประกอบการ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยเขาจัดกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์น้องมิสลาฮะ
ค่ะอือฮะ
น่าไปเพราะว่างานเนี่ยเขาเริ่มกันมาตั้งแต่ 10 โมง ก็รายการเราจบ 11 โมงยังไปทัน
ยังไปทาน
เพราะว่าอะไรทราบไหมมิสลาฮะ
อะไรคะ
เขามีโปรแกรมจัดไปกระบี่ด้วย
อ๋อจริงป่ะ
ลองไปดู
อ๋อไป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 
ว่าเอ๊ะเนี่ยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยถ้าเผื่อเราไปลองไปดูที่ว่าเอ๊ะถ้าเผื่อ ไปซื้อทัวร์เนี่ยมันจะดีกว่าไหม
หรือว่าไปดูสิคะว่าอย่างที่เราพูดไปให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันทริปนี้เราไปบริษัทนี้ทัวร์นี้เขาจะมีแบบที่พี่หนุ่มกับน้องนิดเล่าให้ฟังไหม
ครับ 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 ใช่ใช่คืออย่างนี้น้องศิลาที่เราบอกมาสักครู่เนี่ยคือการเดินทางถ้าเผื่อคุณไม่ได้ซื้อ แพ็กเกจของบริษัททัวร์เนี่ยนะครับ
คือเราก็ดุมๆๆๆไปอย่างเดียว
แต่คุณสามารถจะจองที่พัก
อ๋อได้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 
ในราคาที่ถูกแล้วเขาบอกมันถูกจริงๆคุณจองปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วคุณลองเดินทางไปสมมุติน้องนิสลาเนี่ยเช่ารถตู้ไปกับเพื่อนสัก7คน
อือฮึ ค่ะ
จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เดินทางประมาณ12ชั่วโมงนิสลาเพราะว่าประมาณ800กิโลเมตรนะครับคุณตั้งโปรแกรมให้ดีเลยถ้าคุณเดินทางตอนเย็นวันศุกร์คุณจะไปถึงเช้าวันเสาร์พอดีเลย
ค่ะอือฮึ ค่ะ อือฮึ
พอถึงเช้าวันเสาร์ปุ๊บคุณทำโปรแกรมอย่างที่ว่าเนี่ยคุณอาจจะลงเรือไปที่เขาขนาบน้ำไปที่ชุมชนชาวประมงเกาะกลางนะครับหรือพอคุณขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปที่สุสานหอย 30-40 ล้านปีนี่
อืม
คือรถนะครับ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ขับรถไปนู่นแหละฮะ ไปเกาะลันตาน้อยเกาะลันตาใหญ่
ค่ะ
คุณกลับมาตอนเย็นคุณก็มาที่อ่าวนางแล้วก็หาดนพรัตน์
อืม
เห็นไหมช่วงพระอาทิตย์ตกพอดี
ค่ะ
อันนี้คุณจัดโปรแกรมรุ่งขึ้นก็คือวันอาทิตย์
ค่ะ
พอวันอาทิตย์นี่คุณเลือกเลยคุณจะไปแต่ไปพีพีเนี่ยไม่ได้นะนิสลาเพราะเวลามันเนี่ยยาว
มันใช่ต้องใช้เวลาเยอะ
คุณไป ไร่เลได้
ค่ะ
ไร่เลเนี่ยใช้เวลาไปกลับเนี่ยแล้วคุณเดินทางท่องเที่ยวด้วยประมาณ4ชั่วโมงนิสลา
ค่ะอือฮึ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อคุณกลับมาคุณมีเวลาพอเนี่ยคุณไปสระมรกตได้
ค่ะ
แล้วคุณไปคลองท่อมได้ก็คือคลองสองน้ำได้
อืม ค่ะ
เห็นไหมครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณกลับมาเข้าที่พัก รุ่งขึ้นตอนเช้าคุณเดินทางกลับใช้เวลา12ชั่วโมงถึงกรุงเทพมหานครเย็นๆพอดี
นะคะนี่คือการ
อันนี้เราตั้งโปรแกรมให้
ใช่นี่คือการเดินทางสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ในประเทศไทยวันนี้เราเดินทางไปกระบี่กันเห็นไหมคะความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสร้างให้
ครับ ฮะ
ที่กระบี่มีเยอะแยะมากมายไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องฮะ
นะคะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะพี่หนุ่มเอาเป็นว่านะคะจบรายการของเราอย่างที่บอกว่าไปงานอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะคะ
ครับ ค่ะ
ไปดูว่าเขามีทริปจังหวัดกระบี่นี้หรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันที่
ครับ
จังหวัดไหนแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนเดี๋ยวคุยกันในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ
ครับ ครับ
วันนี้น้องนิดและพี่หนุ่มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ